โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่กับฮีโร่ Legionnaire ทุกคนในโหมด ซี เอ็ม นะฮะเล่นเป็นฟาร์มป่า
ไม่ต้องไปล่าคลิป ไม่ต้องไปล่าคลิป
อ่าบนแตกแล้ว
รับมัน
ไม่มีสตันเหรอ
เฮ้ยผู้สาวอะ เฮ้ยน้องสาว
กัปตันก็ไม่รอดไม่รอดอ่ะไกลขนาดขนาด
น้องสาวเรามีน้องสาวอยู่ในทีม
นั้นก็ไม่รอด
เพอผู้สาวโอเคโทษเพอผู้สาวอะ
ไม่ครับไม่
ไม่อะไรไม่อะไร
วิ่งไปกลางวิ่งไปกลางแล้วนะ
เข้ากลางเหรอ
ผมไม่คุยกับสาวอื่นครับ
ทำไมครับ
ผมไม่หวานใจอยู่แล้ว
เฮ้ย โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ ไม่รู้ว่าตรงอื่นเขาตาปูดกูฟาร์มป่าแบบชิวๆโอเคครับ
โอ้โห ไม่รู้ว่าเลนอื่นเขาตาปูดชิวๆแล้วกันข้างล่าง แฮมเมอร์นี่
เขาไม่ดึงเว้ยคิมเขาไม่ดึงเว้ยเขาให้นี่ก็เรียบร้อยแล้ว
เห็นไหมมันไม่ทัน
เฮ้ยกำลังวิ่งไปอะ ช่วยได้อยู่นะกำลังมา
เห็นไหมมันสตันไม่ทัน
มีวาดอะไร
ระวัง
ไม่ได้ละฟาร์มดีกว่ามันมีวาด
ระวัง
ทำไมไม่มีสตันมันสตันไม่ทันอยู่แล้วออฟอาร์มสตันดัมเพจไม่ทัน
มันตัน เออกว่ามันวิ่งพุ่งเข้ามานี่แล้วเลย
ใช่
กว่าจะง้าง
มันเวชั่นมันช้า เดี๋ยวตัดลุงก่อนเดี๋ยวกลับมา แล้วแรมเพจไปไหนแล้วนะ
ไม่รู้แฮะ หายไปเลย
เฮ้ยมันเดินเข้ามาเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างนักแข่งนะเว้ยแบบว่ายืนเป็นผัวเมียกันอะทำทำโลกอะดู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 แม่งยืน
ตายแล้วน่ะ
ตายก็ตายแต่จะให้คีปตีไง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
สวย
ความต่อก็ได้
คีปตีตาย
ระวังระวัง
มันบ่อน้ำกรดเราจะตายหมดแล้วนายคลิป เอ้า ทับ
คีปตีตาย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
เลมเพจมาเออ ตัวมันเอาไปหมดเลย
ห่วยเอ้ยคลิป
โอ๊ย
ระวัง
ไม่เป็นไรแต่แก้แค้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการให้ครับ เราฟาร์มก่อน
โอ้ยมานากู
เฮ้ยแล้วแบบ กูต้องเสียงหวานไพเราะสนอหูด้วยอ่ะเฮ้ยกูเป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ทันปะนี่กองนี้
เจอสาวเหรอวะเจอสาวเหรอ
ไม่ทันโอเค ใช่พี่เจอสาว
พี่นุ้มาจากไหนเนี่ย
อืม
นึกว่าไปนอนแล้ว
เดี๋ยวพี่กูบอกไปนอนไม่ใช่เหรอ หูพึ่งมาเลยนะ
เจอสาวเหรอเสียงน่ารักปะวะ
เออ มาใช้ได้อยู่ชื่อน้อง เมียนฮินโยป่ะวะน่าจะแบบเกาหลีเกาหลีหน่อย ตั้งแบบแนวเกาหลีเกาหลี
หวานเจี๊ยบเลยอะ
อะไรกันเนี่ย โหเลล่ามันระเบิดขนาดเลยเหรอ
เอ้ยนี่เล่นโกดมานะ
บูผัวเมียยืนค้ำโลกดูดิ
นี่เล่นโกดมาไม่รีบไม่รีบไม่รีบเรื่อยๆเฮ้ยล่างโดนนะล่างโดนล็อกกันในฮาวนะ
มันล็อกว่ะว่า
หัวเมียยืนค้ำโลกเลย
เออผัวเมียยืนค้ำโลกอ่ะเห็นไหมเนี่ย damage มหาศาล
อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียมันเป็นงี้แหละ
เบื่อว่ะลำเพจมา
เออมันล็อกกลางมันล็อกกลางมันล็อกกลาง
กลางโดนกลางโดน
ระวัง
เอ้ยมันล็อกบนนี่
คน
ล็อกใครวะ
เพลมั้ง เอ้ยมันเลี้ยวเลี้ยวกลับเข้าป่า
ไม่มันล็อกเรา
อ๋อ มันรูล่างมันได้
One of your
ยังไงก็หนีไม่ได้อยู่
รูล่าง
structures is under attack.
แล้ว
น้องเพร์ลระวังนะน้องเพร์ล
แข่งนะนะแข่งนะแข่ง
มันหวาดปะวะเส้นน่ะ
ไป nerf ออร่ามันดิออร่ามันออร่ามัน damage มันเยอะเกินอ่ะ
ก็ใช่เดี๋ยวมันก็ nerf แล้ว
มัน nerf แล้ว nerf อีก nerf แล้ว nerf อีกถ้าจะ nerf ต้อง nerf skill สองมัน skill สองมันคุ้มไปหน่อย
มาบวกก่อนมา
มันมันอยู่นานไปด้วย
ไม่มีคีปเลยมันจะสับหัว
มาเดินบ่อน้ำกรดเฉยอะไรของมันเนี่ย
ระวังอันนี้มา อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียมันเป็นงี้แหละ ต้นเกมเป็นงี้แหละอย่าเพิ่งใจเสีย มันเอาฟาร์มชนกันได้ปะวะ Legionnaire นะ ได้แค่นี้
ให้มันเอามานกมาทำอะไรตรงนี้วะมันไร้ประโยชน์ได้เอาไป ส่องที่อื่นดิเอ้ยพี่จะแบบโดนแกงง่ายๆ
โลอ่ะต้องกลับแดมไปนะคิม
โอ้ยบน อีกแล้วเหรอ
สู้ชีวิตนะเลน carry โดนล็อกนะ
โอ้ย กูเสมออะ
เอ้ยตันทัน
ทันทันถ้าระยะนี้มันจะทัน แต่คือมันมาใส่อย่างนี้ก็ไม่รอดอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยอะไรมาบ้างวะนะเอ้ยอันติทัน
โอ้ยชีวิต
ติดพิษ
หมดแล้วไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว
เออมันมันก็ไม่รู้จะไม่รู้จะรอดยังไงแล้วมันยังไงแล้วมัน
Set 'em up and knock 'em down.
มันก็
Two graves.
กำลังวับ
มันมันก็ไม่รู้จะยอดรอดยังไงแล้วแม่งยัดขนาดนี้
แฮมเมอร์แอนโดอยู่นู่นยาวเลยอะ
ยาวก็บอกแล้วผัวเมียค้ำโลก
เหมือนจะต้องรีบสะท้อน เฮ้ยมันเพจอยู่
ก็เต็งอ่ะกดก็เต็งอ่ะบวก skill
บวกลบเกาะใช่ไหม
สามเอนโดบวกเออบวก skill สองอีก
ถ้าเกิดแบะเล่นแรงสูงต้องแบรนโดที
มันน่ารำคาญลบเกาะมันแรง
เออมันรวยจัดเลย
มันอยู่นานไปเว้ย skill สอง
สตันลดเกาะ
ปรับให้เท่ากับเวนทูก็ได้
มันอยู่คนเดียววะเนี่ยลำเพจ
ตัว skill สองก็ stack creep ฟาร์มได้ระบายตัวมันครบ
โซลิปมาแล้ว โอ้ยสามสามบน
ระวัง
เรียบร้อยไม่รอดอย่างนั้น
แอคสองกอง
โอเคครับ
ต้องแบบคนแบบหยุด
แต่ต้องเลี้ยงแอค
สงครามต้องมาแล้ว
เลี้ยงคีปแอคก่อนได้ พีจีมัน
Structures is under attack.
สามกอง
คนหยุดสงครามอะต้องรอคนหยุดสงครามก่อน
อ๋อแล้วเป็นผู้อยู่สงครามนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วกูบิง damage ใครต่ออ่ะ มันต้องเอาโซลิปอ่ะ
เฮ้ยเมียมันไม่อยู่เมียมันไม่อยู่เมียมันไม่อยู่มันอยู่ตัวเดียว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มันก็เต็งแล้วมันก็เต็งแล้ว
ไม่มี warp อ่ะเออนะเพื่อนเพื่อน
แน่ใจนะมันอยู่คนเดียว
warp ระวังแรมเพจ แรมเพจล็อก
สวยอ่าบอกอยู่มันอยู่คนเดียวเมียมันอยู่บน
แรมเพจล็อกแรมเพจล็อกแรมเพจล็อก
ล็อกให้
มันเยอะไปว่ะเธอ โดดได้ปะโดดออกมา เฮ้ยเอาไม่รอดอยู่ดี
シリアルシンガー。
โดนสับแล้ว
One of your structures is under attack.
น่าน่ารักจัง
จะบิงแล้วจะบิงแล้วเฮ้ย
เมื่อกี้เห็นตัวเลือดน้อย
สามสิบบาท เฮ้ยเอาว่ะในฮาวกูมาแล้ว คีบบนเข้านะ
อ่า
เดี๋ยวโทรมาได้ปะผมผมไม่มีสับอะ ต้องมีคนมาคนหนึ่งอะ
แฮมเมอร์ไม่มีก็เต็งนะ
ก็ใช่ไงก็มาดีมาดีมาดี ผมมีบิงเนี่ยแต่ผมไม่มีสับ ทันยังทันยัง
มีโล่ให้อยู่ถ้าจะเข้า
มันจะถอยก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวมันเข้าไปดิสโมกก่อนสโมก
ถ้าไม่สโมกแตกนั่นน่ะ
อืม เกือบกูเกือบ ปกตินี่ชอบเล่นหน้ากากนะเจอโซลิปไม่อยากเล่นเลยแม่งเลือดไหล เล่นไอ้หน้ากากไม้อะ กดแล้วก็แทกแรงดิ
โซลิฟออกสะท้อนไปเลย
เนี่ยออกสะท้อนทำสะท้อนอยู่เนี่ย เดี๋ยวกลางโซลิปนะโซลิปเปอร์นะไอ้โทษ
เดี๋ยว จะเข้าเลยเหรอไม่มีมานาด้วย
ใช่ใช่จะเข้า โซลิปโซลิปนะ สับไม่ทัน สับไม่ถึงพูดสับไม่ถึงเอ้ยสวยสวยสวยแล้วสวยแล้ว
What a mess! One of your structures is under attack.
มันต้องเข้าอ่ะเมื่อกี้มันตัดรูมไปยังวะ
ถอยไป
กรป ไอ้นกหลังบ้านกูนี่ก็ร้องไอ้วิว
ไม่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 ลาดเพื่อนไม่ลาดเพื่อน
วิว ร้องทั้งวัน
ฮีโร่ส่งให้อยู่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เฮ้ยเฮ้ย เล่นเหรอกลาง แต่น่าเล่นอยู่นะ มันเห็นเลย
อุ้ยเห็นแล้วนะ
โดเห็นนะโดเห็น
เอาไหมไม่เอาก็ออกไป
มันเห็นเห็นเห็นผมมันสวาปไอ้เมื่อกี้มันเปิดสกิลสองเห็น
ฟาร์มเนี่ย
อย่าเพิ่งใจเสียน้องสาวมันเป็นอย่างนี้แหละ นี่ดีกว่าเอาข้างล่างดีกว่าเอาข้างล่างดีกว่า
นี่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 ตัวเดียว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 
วิ่งเข้าป่ามีวาดเหรอแต่มันเพิ่งว้ามานะเดินหาได้นะ ลองเดินหาได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ระวัง
แพนด้าแพนด้าส่ง
ส่งนกมาดู
One of your structures is under attack.
มาดูในป่า อ้าวไม่อ้าวไม่อยู่บนนี่หว่าอยู่บนนี่หว่า
กูตายแล้ว
ไอคิมโดนแล้วไอคิมโดนวาร์ปช่วยไอคิม
ทันป่ะไม่รู้นะตายก่อนนะเอ้ยมิโล
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แม่งเอ้ย
Piece of cake.
ขอบคุณขอบคุณ จองเวรจองกรรมไม่ เลิกเลยพวกนี้
One of your structures is under attack.
โผล่ก็เรียบร้อยโผล่ก็โดนโดนนักบิดนักซิ่งอ่ะ คืออันติมันมาเพื่อซัดป้อมใช่ไหม
ไม่เหมือนไม่ค่อยตีคนเลย
ใช่
<laughs> ไม่ตีแต่บ้าน
เออตีแต่บ้าน
มันมาเพื่อหยุดสงครามเนี่ย
ฉันไม่หยุดสงครามนี้ น้ำเพจมันจะท้าฟ้านะ จะสะท้อนแล้วต้องเล่น บี เค บี ด้วย
คาถาฟ้าก็หยุดมันไม่ได้ต้องแยกร่าง
ไม่ใช่ท้าฟ้าที่พูดสะท้อนสะท้อน แต่ทำมันแรมเพจท้าฟ้านี่ก็หยุดมันไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย วิ่งแบบไม่หยุดยั้ง
ได้นะเอนจิเนีย Legionnaire พอได้
คอได้ปะคอได้ใช่ไหม
ได้มันแค่กันเวทเฉย
บนไหม
มัดมันต้องมีคาถาฟ้าใครจะออกให้
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเอง
ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมออกเองก็ได้ อยากได้เลือดเหมือนกันนี่นี่นี่อยู่คู่กันเนี่ย
มันไม่เก่งอ่ะถ้ามันไม่มีคาถาฟ้า
อยากได้โซลิฟมากกว่า
มันไม่ต้องขนาดนั้นมันแค่เล่นง่ายขึ้นเฉย
โซลิฟมันฮิว แต่มีก็ดี
ไหนมีในฮาว เอาใบนะ
ๆเอาปามันไม่จำเป็นต้องคราฟ้าขนาดนั้น ไม่ใช่มันเล่นง่ายขึ้นเฉยๆหรอก
แอนโดอยู่กลางนะอยู่ไม่ครบอยู่ไม่ครบอยู่เอาเดี๋ยวดิ
ไอ้นี่
สโมกสโมกเดี๋ยวมันฮิว ได้อยู่สวย
ผมไม่ให้ฮิวหรอก
เพราะว่าผมหิว ผมต้องเล่นลบเกาะมันได้นี่แรงๆ
ต้องแรมเพจมาแล้ว
พี่นนท์มีมีมีอีกรอบป่ะรอได้นะ
มีมีมีแล้วมีแล้วก็เนี่ยฟาร์มป่ารออยู่เนี่ยฟาร์ม
มา มันอาร์มโดนมันอาร์ม
น่าเบื่อแต่ว่า
ป่ารออยู่
โดนมันอาร์มโดนมันอาร์มโดนโดน
ล่างเดินวาบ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 
Waste of time.
แอนโดมาแดมมาเดี๋ยวอยู่ในสโมกอยู่
โอ้ยชีวิต
ทีเดียวสวย
คือมันจะเอาให้ได้ก็นะ กูก็ไม่รู้จะทำยังไงละเดี๋ยวออกแยกล่างมา แม่งเลย
ตัวหลังมา เอาตัวหน้าที่ตีกันตั้งนาน เรียบร้อย แยกล่างทีมตัวแยกล่าง
ผมใส่เลย
แยกล่างคุ้มแยกล่างหนูเอ้ยแต่โซมันบางโซมอะไรเงี้ย
ไม่มีพีเคว่ะถ้างั้นไม่ตาย
อยากเก่าไฮเปอร์มาให้เอ็นจิเนเอ Legionnaire ก่อนนะเวลา
อ๋อมาใส่
ไม่เป็นไรครับ
แต่ไม่ได้แล้ววะตัวเองต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวตัวเองให้รอบไปก่อนไม่ต้อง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 ขนาดนะ
ไม่ไหวแล้ว เห็นเห็นหลายจังหวะแล้วไม่พยายามจัด
อาราฟ้านี่จะทำเองทำเองดีกว่า อาฟ้า บี เค บี ไอคอน
ไปนนท์ไปหาในป่าปะแฮมเมอร์ฟาร์มอยู่
ได้ได้ตัดรูนก่อนตัดรูนก่อนไม่ต้อง
อยู่บนหมดเลยอะ
ส่อง ส่องแบบอยู่
เคโทสมาก่อนเลยผมอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ ไม่แฮมเมอร์มันอยู่อยู่ในนั้นแหละ
มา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 
แฮมน่าจะอยู่ในป่า
ไม่เจอ
ป่านอยู่เปล่า อ๋อเห็นนี่หว่า
อ่าไม่เจอนี่นี่อยู่หลังเคโทสอยู่หลัง
ไงอยู่นู่นนะ
ระวัง
เลือดน้อยด้วยครึ่งหลอด
ติดติดป้อมนะติดป้อมนะแรมเพจวิ่งมานะไม่รู้วิ่งใคร
ซันด้าส่งนกไปดูนกไปดูให้หน่อย
อืม
ระวัง
มันวาร์ปซ้อนกันได้นะ เอาไหมเอานะ ต้องเอาอ่ะ
รีบค่ะเพื่อนฟ้าซ้อนอยู่ใกล้ป้อม
พอทันสโมกสโมกเออ
Five kill stud.
รีบออกรีบออกรีบออก ในป้อม
อย่ายืนติดกันมากเดี๋ยวแดมเฟีย
เอาเอาไปเอาไป
คีบระดับคีบ
ไปหลังป้อม
สองป้อมไว้เลย
ผมรับเองผม
ไว้เลย
One of your structures is under attack.
รับเองผมรับเขโทษ ใจอย่าพออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพอ ให้ผมพอพอให้ผมพอ
โอเค
เอาเดี๋ยว
โอ้ยชีวิต
จะบนตาย
ไป
เราล่างเราล่างเลย โอ้ยสวนด้วยวะ
ไม่ ไปยิงมันทำไม
กดผิดไปกดตัว S ทีหนึ่งมันเลยยิง
แอนโดหลัง ผมไม่มีสับนะ
บวกได้อะ
เอ้าอ๋อมันไม่ได้ลงมา
ไปกดตัว เอส ทีหนึ่งมันเลยไปยิงแทนที่จะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
วิ่งสวนเฉย
โดนตัดบิงอยู่ไล่ไปก่อน
นึกว่ามันใช้หมดแล้วนะ skill มันมันยังมีกัดไว้ไป
ๆระวังซะ
One of your structures is under attack.
อีกอย่างแดมมันคูลดาวไว้เมื่อกี้ไล่
แดมคุณดาวไว้มีกิมมอเปล่าขอดับแสง
นาน ใช่สามสิบวิเองเมื่อกี้ไล่กันนานด้วย
มีอะไรปะ
แรมเพจวิ่ง
สิบห้าสิบหกวิส่ง
แรมเพจวิ่งแรมเพจวิ่ง
โอเคโอเคเพื่อนกลับเพื่อนกลับ
ให้ได้
กูมีอันตีอะอย่างนั้นก็ได้
มามามาผมมาผมมา
เอาเวลามีอันติดเวลา
โซลิปโซ
ตอน
ต้องเอา
ลิปก็มา
ระวัง
นกกระถบมาหน่อยนกกระถบมาหน่อยมองไม่เห็น
ถ้าจะเอาก็ต้องเอาอ่ะ
I amaze myself.
โซลิปมานะ
เออสโมกสวย แดมก็ได้แดมก็ได้ เออ
Champion of Newerth.
พอไว้อะเกโทต้องมาช่วยตีว่ะมีเปิร์กอะเดี๋ยวมันสับกูเนี่ย
เออเสียดายไม่ได้อยู่ด้วย
ไม่ทันละสับไปแล้ว
มาตายอยู่ เกโทวิ่งไอ้นี่ออกไปเมื่อกี้หน้าแบบยืนตีไปเลย
ไปฮะ
เฮ้ยกำลังไปอะขอไม่ได้หรอยืนยืนโซนกันเอ้ยถ้ามันมาก็เก็บเลยเก็บล่อแม่งเลย
แฮมแฮมเมอร์
เปิร์กเปิร์กไม่มีเหรอ ลูกพี่เคกูไม่เปิร์กตอนอยู่ใน smoke ด้วยนะ
Too easy.
เคลียร์ป่ายังให้คิมฟาร์มไปก็ได้ เอาคิมกูอยู่ล่างอ่ะ
จังหวะความก็ยากมากเลย
เฮ้ยชนกูชนชนแล้วหนีไอ้เหี้ยนี่ชนแล้วหนี
เออดีละมัน
ระวัง
มันชนแล้วหนี
ไอ้ลำเพจมันไม่ได้เข้ามา
ชนแล้วนี่ <laughs> ชนแล้วนี่ น้องออ
จะได้
เฮ้ยแอนโด
นิวอ่ะ
ขอความให้
ตัวนี้จะยิงตัวนี้จะยิง
ไม่ทันอ่ะ
แม่งชนแล้วหนีไอ้เหี้ยแอนโดช่วยชีวิตมึงนะเมื่อกี้ตีทีเดียว
ไอ้เหี้ยแล้วมันเห็นกูตรงไหนวะเนี่ย
เหมือนมันไม่เห็นนะเหมือนมันเดินมันเฉยๆไม่กัน
ใครฟาร์มวะ แดมวะแดมไอคิมแดม
โอ้ยชีวิต
เปิดดีเลย
ไม่มีสับไม่มีสับถอยไปเลยเออ
Piece of cake.
ถ้ามีสับมันก็ปิดให้ไปแล้ว
มันจะใส่อะไรขนาดนั้นไว้เจ๊
วาดวาดวาด
บ้าพวกนี้นี่
ของได้
เดี๋ยวรอบีบีแยกล่างก็จบแล้ว
คิมคิมคิมมาฟาร์มนี่มามาฟาร์ม Ancient มาเดี๋ยวแทงให้ มีดูเลือดปะเฮ้ย
แรมเพจล็อก
คอคอคอแล้ว
มันล็อกเราใช่ไหม
Waste of time.
ใช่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 
Regeneration.
อ้าว นึกว่าจะให้เรา
What a
อ้าว
ไม่เป็นไร
mess. Watch your eyes.
จะฟาร์มไหมวิ่งทางนั้นระวังตายนะ
นี่มันนี่คิว
คิดคิดโอ้โห ห้าสิบบาท
แล้วคีบหายอย่างไว
มันโดนรถเกาะไง ไม่ไม่ได้ตีเลย
ขึ้นของไหมเดี๋ยวก่อนให้ เดี๋ยวไปเรียน
ผมจะกดเห็นรอกดเห็นบวก เดี๋ยวเขาดูอะ
ไม่รอช่วยรอช่วยเพื่อนก็ได้มั้งไปรอช่วยเพื่อนก็ได้มั้งมาทำไมเนี่ยเรา
Five kill stud.
โอ้โหไม่ต้องแล้วมั้ง
ตอนนี้บวกได้รัวๆแล้ว
แอค แอคกูแบบ สับแบบบ้าข้างเลย
รอสโมกช่วงเดี๋ยวพอคิดรถ แดมมันจะเข้า
โอเคเดี๋ยวรอบนี้ไปวอลด้วยละ
ผมจะเข้าโซลิปนะ
มากดเห็ดมากดเห็ดหลังกดเห็ดหลังมาเลยแล้วเออพยายามมาโฟโซลิปก่อน ลูกพี่ทันด้าเขายังไงครับจะเข้าไหม
ท่านหน้าเปิดเปิดเปิดโซลิป
เขาไม่ไม่มีบิงนี่หว่า เฮ้ยไม่โดน
Watch your eyes. Don't run away.
ไม่โดนนะเมื่อกี้อ่าอ่ากลับมา กูเปิดสะท้อนอยู่
บอกต่อแล้ว
เมื่อมันเลี้ยวกลับอะมันเลี้ยวกลับ
ไม่มีเพื่อนกูเกลียดสุดเลย
มานาไม่พอใช้ว่ะ ไม่เอา
เฮ้ย
ออกนูดินูคุ้มเกมนี้ กูเห็นแล้วแบบ
โซลิปตรงนี้
Don't run away.
รีเบิร์ดรีเบิร์ดเฮ้ยรีเบิร์ด
I amaze myself.
มันจะสวาปนะระวัง
หึใครเขียวอ่ะ
กดเขียว <laughs> กดเขียว กว่ามันไม่กันสวาป มันนาหมดวะ
ทางป่าหมดแล้วกูจะหลบยังไงครับเพื่อน
The Hellborn have destroyed a Legion
แพนด้าออกของ
ตัวจริงตัวปลอมเลยนั่นโดนตัวจริงนะ
tower.
ป้อมล่างยังไม่แตกเลยนะ
โอเค
ป้อมบนดิ
อ่ะ
แดมไอแดมอยู่บน
ตรงนี้มีวอร์ด
ระวัง
วินเทอร์เบิร์ตบ็อกก็เดินหาเลย
คองคองปะ
โอเคมานากูพอเล่นแล้ว คองก็ได้จะขึ้นล่างเลยก็ได้ ทีมตีไปเลยมีดูดเลือดปะนะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเอาตัวปลอมล่อ
ไม่มี
ไหวอยู่แล้วมีเพล
กูไปออนไลน์แล้วกูอะ ตีกันไปนะ รู้สึกเหมือนมันล็อก
มีมีคนหลง
ทำไมเหมือนไม่พอวะ
คนหลงกลกู มีคนหลงกลกูเอาตัวปลอมไปตีคิ้ว ใส่หมดเลยเหี้ย
โอ๊ยแม่งสวาปก่อน
เก็บไปเลยเพื่อน
Kongor just got his ass kicked.
เก็บเลยเก็บเลย
เองเสร็จค่า
ช่วยได้แค่นั้นแหละ
ถ้ามันสวาปอะ
เฮ้ย แอคตุ้ย
ถอยก่อนก็ได้คิมอย่าเพิ่งเอาไปบวกกันไปฟาร์มรอก่อนเดี๋ยวโดนโดนโดนนะโดนนะ รอนี่เกิดก่อนเฮ้ยรอนี่เกิดบอกรอนี่เกิดก่อน
ไม่มีนี่ดีกว่า ไม่เป็นไร
อ๋อโดนไปตายอีกตัวอ่ะ เพื่อนเสกเฮ้ย เหนื่อยไม่พอวะนะ เออ น้ำเพจล็อกเอาแคนเซิลแล้วแคนเซิลแล้วกลางโดนแล้วน่ะอยู่คนเดียว
โอ้ย
กำลังมาแค่ทศเดินดูไว้
มาสุขิต
คนเห็นมา
สุขิต
น่าจะวอร์ดฟ้า
เอ็นตีเอ็นตี
เดินแค่ดูแบบดูไฮกราวเฉยๆ
ส่ง
ผมหมดละเห็นหมดละ รอซ้อนล่างอะไรกัน
One of your structures is under attack.
เกมไม่ค้างเลยเว้ย
อ่ะดีแล้วอ่ะ
อิ่มอิ่ม พออัปเดต driver ที
เดี๋ยวมีดับเบิล แล้วเพจมาบวกดิบวกดิบวกดิใครว้าไปไหนนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มาแล้วมาแล้ว
วาร์ปไม่มีครูดาวอยู่ เคโทษรอผมเคโทษเล่นกันก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนอ่ะ
ตอนเข้าเข้านี่อีกรอบ
ดูไว้ดูไว้ผมรับคลิป
เออมันจะอยู่ข้างๆกันทำไมเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเปียกันหมด
เผื่อแรมเพจมันล็อกมา เอายังไม่เกิดยังไม่ เกิด
One of your structures is under attack.
เอานะผมเอานะ ไม่มีโดดหรอโดดรีบเบิร์ด
Give up already.
แดมจะเข้านะ แต่ขอให้ขอให้
ไม่มีไม่มีโล่
อยู่หลัง
โจมตี
มันกัด
โอ้โหตัดเลือดเต็มเลย
โอ้กูโดนเฟียอีกสับไม่ออก
จัดไปสามแล้วเหรอ
ตอนนั้นติดเออ ต้องมีคีบีเลยตัว
เริ่มมีกินแล้วนะ คนละขี้กันวะ เด็กๆไปน้อง บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ถึงหน้าที่แล้ว
อืม
แม่
แอนโด
นี่บ้าหรือเปล่า
อยู่ล่างหมด
หลายรอบแล้ว
ได้แล้วตอน เขาปล่อยยื้อขนาด สามวิ โอเคหัวแหกแล้ว
โจมตี
มันมีเขียวอ่ะ
One of your structures is under attack. Too easy.
วาร์ปไม่มีนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
วาร์ปมาล่างกำลังวิ่งกลับไป รอดรอด ระวังแดม ไม่รู้อยู่ไหน
น่าจะมาผล
ในหาวกูมาอย่างนะหยุดรอปะ
ไม่รู้ไปขี้นี่
เราต้องมีดูดเลือดอะ
นาน
เป็นไงบ้างวะ
มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้ว
ได้ค่าไปสาม
บี เคบีก่อนเพื่อน ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว
เฮ้ยอันโดวิ่งทางนี้ วิ่งคูดาวอะ วิ่งสองวิ ไม่ตายอ่ะ
Don't run away.
ยังไม่ได้สับ เลือดไม่ถึงเกณฑ์ เอ้ยคิมโอ้คิมหมดแล้วเอ้ยได้ไม่ได้เดี๋ยวขายอันนี้ทิ้งเอา บี เค บี กดเฮดใหญ่มามี บี เค บี มี บี เค บี มารวมรวมกดเฮดใหญ่มา บี เค บี เรามาส่ง เพอไว้เพอโผล่ไป ซับล่อซับล่อ
ตายไม่มีใครช่วยนะ
เฮ้ยนี่นี่ ไม่ตายหรอก
Piece of cake.
ม็อก
What a mess.
สวาปกูดิ มันคอไม่ได้
Waste of time. Too easy.
เรียบร้อย น้อง
Give up already.
เอ้ยจับเบ้า
The Hellborn have destroyed a
ได้
<laughs> กำลังจะเท่เลยกู
Legion tower. Regeneration.
แดมเข้านะแดมเข้านะ
A Legion barracks has been destroyed.
ไม่น่าเบิร์ดไฟล้างแล้วมั้งเลือดเขาเยอะหมดเลย
A Legion barracks has been destroyed.
บ่นไหมห รือยังไงกลับ รอคอง
คลิปมันขึ้นสูงหมดเลยอะ
เออเรากลับไปกันคีบก่อนเลย
Haste.
หาฮะร้อยหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย บี เค บี สวนเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยไล่มาไล่มาไล่มา ไม่มีสับไม่มีสับยิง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  สวย
Five kill stud.
ได้ดาฟ้าแล้ว ดาฟ้าอัพให้ มีการบวกคอนซีด แฮมเมอร์คอนตันว่ะ รู้แล้วออกอะไร กินดาบเฮียแดกดาบม่วง
โอ้โหรวยขนาดเลยเหรอ
กระแทกแรงๆไม่รู้จะออกแล้วของมันเต็มสะท้อนก็ทิ้งไม่ได้มีแค่เปลี่ยนบูทเป็นบูทวาร์ปแค่นั้นเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ก็เปลี่ยนบูทก่อนตอน
อืมแล้วกินดาบ กินดาบอย่างเดียวเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แดมมันไอ้นี่ เอ้า มันเลือกไม่ถึง <laughs> เมื่อกี้กะว่าไงก็ตายแล้วกะว่าตายแน่ๆมันถึกขึ้นอ๋อมันมีแหนมว่ะ ดูแล้วออกอะไรออกรีเฟรชดีกว่าไว้สับว่าว
มันจะออกรูทมาแน่เลย
กลับบ้านไปรี โอ้ยโดนตัดบิงโดนตัดบิงกัน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มันเขียวว่ะคิม โอ้อะเรียบร้อยโดนสับตาย
เอ้ยเฮียลืมว่ามีปลดอาวุธ
อ้าวเขาลืมว่ามีปลดอาวุธเราคอนตันติดไอ้เหี้ย แม่งคอติดคอนตัน
ลืมว่ามีปลดอาวุธ
ลืมลืม
มันกดเขียวไปแล้ว
หัวทิ่มไปหลายคนแล้วหัวทิ่มไปหลายคนแล้ว
หัวทิ่ม
ของไม่รู้จะช่วยใคร
ถ้ากลัวว่ะ คนเหตุก่อนดีกว่า เฮ้ย อัลฟาวัน
ตีเลยตีเลยแต่เตี้ยเนี่ยแม่งก่อน
ดาเมจกูไม่พอไงต้องมีคนมาช่วย ไม่พอ มันวอล์ก
แย่แล้วอ่ะ
ล็อกใครวะ
ยังไม่ล็อกยังไม่ได้ล็อก
เอ้า
ยังไม่ยังไม่ได้ล็อก
ไม่เห็นนะน่ะ
มันล็อกมาแล้วมันล็อกมาแล้วเมื่อกี้แต่มันยกเลิก แล้วใครจะถือ
เคลียร์ของให้เรียบร้อย
ไม่ไม่แล้วใครถือ
ใครถือก็ถือตัดหลังไว้ให้แล้ว มันเข้าไป
Kongor just got his ass kicked.
แฮมเมอร์ตาย
กูอยู่ไหน
Give up already.
ดำตาย
Too easy. Give up already. Piece of cake, no chance.
จบ อ่าโอเคทุกคนเกมนี้ Legionnaire ประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe มันอย่างด้วยเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี้ไปละบายครับ
เล่นดี